สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับ ผมน้าเอกนะครับ จากช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ คลิปนี้ <coughs> ก็เป็นรอกสปินนะครับ คลิปนี้เป็นรอกสปินนะครับ ตัวเล็กนะครับ งานเหยื่อปลอมนะครับ งานตีเหยื่อปลอมนะครับ ตีเหยื่อปลอม แล้วก็ สายแบบสปิวอะไรเงี้ยครับ หยอดหลุมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยปลานิลอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นรอกเก่านะครับ รุ่นเก่าแล้วนะครับ เป็นคาร์ดินอลนะครับ อาบูคาร์ดินอลนะครับนี่ รุ่นมันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ รุ่นมันนะครับ รุ่นมัน 600U นะครับ รุ่น 600U นะครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับ ตัวเล็กกว่าพวกไดว่าเบอร์พันเบอร์อะไรเงี้ยนะฮะ เล็กกว่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมเห็นว่ามันเป็นรอกที่ พบเจอน้อยนะครับ หายากในบ้านเรานะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมก็เลยนำมาขายนะครับนำมาขายให้นะนักสะสมนะครับ สปินเนี่ยที่ผมไม่เอามาเนี่ยเพราะว่า มันก็ เยอะแยะนะครับ หาได้ทั่วไปนะครับ รอก Shimano Daiwa รุ่นใหม่ๆพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็หาซื้อได้นะครับ ผมก็จะเน้นรอกที่แบบเป็นรอกหายากอะไรแบบนี้ limited หรือว่ายังไงอะ แล้วต้องราคาไม่แพงด้วยนะ ถึงเอาเข้ามาขายให้นะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้พันต้นๆนะครับ พันต้นๆนะครับ อาบูคาร์ดินอนนะครับเนี่ย แล้วก็ดูว่ามันน่าสะสมด้วย เดี๋ยวผมเบาแสง แป๊บหนึ่งมันจ้าไป มันน่าสะสมด้วยนะครับ มันก็มีแบบสีทองสีอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยผมเจอนะครับ ผมก็เลย มันเก๋ดีอ่ะ ดูดิน็อตเนิร์ดอะไรพวกนี้เป็นสีทองนะครับ คาร์ดินอนด้วยนะครับอาบูคาร์ดินอนนะครับ รุ่น 600U นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันนะครับ ที่ตีนรอกไม่มีปั๊มอะไรเลยยังไงเลยนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับ นี่ครับร่องรอยนะครับ มี โลโก้อาบูนะครับสีทองนะครับโอ้ดูแบบ ดูหรูอะดูหรูอะรอกพันต้นๆนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็แบบนี้ ตัวนี้ spool เป็นอลูมิเนียมนะฮะขาวๆแบบนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีคราบขี้เกลือด้วยนะฮะเห็นไหมคราบขี้เกลือนะครับนี่ ขอคนที่ไม่ซีเรียสนะครับขอคนที่รับได้ไม่ซีเรียสนะครับ นี่ ระบบการทำงานนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ เด้งดีนะครับแขนนะครับ เห็นไหมแตะนิดเดียวเด้งกลับเลยนะครับ หมุนอย่างนี้ไม่เด้งนะต้องปิดต้องเอามือปิดนะครับ แล้วก็ roller นะครับลูกปืนไม่ตายนะครับผมเอามือหมุนดูแล้วนะครับหมุนได้นะครับตรงนี้นะครับ มันหมุนได้นะครับ knob เป็นยางนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกปืนนะครับเป็นเหมือนแกนอัดแน่นเฉยๆนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน knob เป็นลูกปืนก็ไม่ได้นะครับเขาย้ำแน่นนะครับย้ำหมุดแน่นนะครับ ไม่มีน็อตตัวไหนคลายออกนะครับ ก็ อะไรอีกอะแขนหมุนข้างขวา สลับซ้ายได้ไหมเดี๋ยวผมดูให้เลย นี่ของเพิ่งมานะครับผมก็ไม่ได้เช็คอะไร โอ้ นี่นะฮะ อ๋อสลับได้ เอ๊ะ สลับได้นะครับมันสลับได้แต่มันมีพลาสติกบางๆกั้นไว้อยู่นะครับต้องเอาพลาสติกออกนะครับแล้วก็แกนนี้เสียบเอาพลาสติกบางๆตรงเนี้ย เห็นไหมมันมีพลาสติกอยู่เอามาย้ายใส่ฝั่งนี้แทนนะครับตอนนี้ผม ไม่ได้ทำให้นะครับเดี๋ยวมือเลอะเดี๋ยวจับของนะครับ ก็ไว้เหมือนเดิมนี่ สลับแขนได้นะครับตกลง เอาไงดีเดี๋ยวลองให้เลยดีไหม เดี๋ยวลองงัดดูดิ นี่ผมเอาปลายปากกางัดแล้วนะเห็นไหมเนี่ยมันเอาพลาสติกเนี้ยออกนะ แล้วก็เอาแขนมาใส่ฝั่งนี้แทนแล้วพลาสติกตัวนี้ไปปิดฝั่งนี้แทนนะ เนี่ยมันเปลี่ยนได้นะโอเคเดี๋ยวใส่ก่อน โอเคนะครับมันสลับแขนได้นะ ดูดิภายในไม่มีขาดจระบีน้ำมันลูกปืนเลยนะนี่ เห็นไหม รอบ 4.8 นะครับผม หมุนดูแล้วเห็นเมื่อกี้มันเขียนไว้อยู่ แขนสลับได้ หมุนดีลื่นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การตีกลับ ทำงานไหมโอเคการตีกลับทำงานนะครับ อันนี้ตีกลับได้เวลาปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ก็ไม่ตีกลับแล้ว เปิดเบรกปิดเบรกตรงนี้นะครับมันเก๋ตรงนี้แหละผมถึงเอามานี่ ตรงยางดำๆเนี่ยเราจับหมุนเลยนะครับอย่างนี้ปิด เบรกนะครับเปิดเบรกก็หมุนอีกด้านหนึ่ง นี่สปูลก็จะหมุนได้ นี่ปลาลากไม่มีคลิกเสียงนะครับตัวนี้ปลาลากไม่มีคลิกเสียงเงียบๆนี่ ปูนก็จะหมุนได้ แบบนี้นะฮะ ปิดเบรกไว้ก็ แน่นนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว ตัวนี้ตัวเล็กๆนิดเดียวเองนะครับสำหรับ ตีเหยื่อปลอมตีปลาสูบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกหยอดหลุม แล้วก็สปิวอะไรพวกนี้นะฮะปลานิลไซโลอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตกปลานิลนะฮะ ราคา 1,250 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,250 บาทนะครับนาๆคนไหนสนใจรับก็ ทักข้อความเพจมาพิมพ์จองได้เลยนะครับที่เพจนะครับส่วนใน YouTube นะครับก็ต้องทักข้อความเพจมาก่อนนะครับเหมือนทั่วไปนะครับเหมือนคลิปก่อนๆทั่วไปนะครับใครเจอคลิปนี้ใน YouTube นะครับ ก็ ทักข้อความเพจมาแล้วก็ สอบถามได้นะครับว่าอยู่หรือไม่อยู่นะครับให้ไวหน่อยนะครับรอกตัวนี้หายากนะครับในบ้านเราพบเจอน้อยนะครับ 1,250 บาทพร้อมส่งแล้วนะครับ คาร์ดินอลนะครับอาบูนะครับใครเล่นอาบูอยู่นะครับน่าเก็บนะครับน่าเก็บ ขอบคุณมากนะครับฝากไว้ตัวหนึ่ง